สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่มีสวนยางแล้ว ใช้วิธีการ จ้างกรีด หรือว่าปล่อยให้เช่าคนเข้ามากรีดนะครับ ก็สวนนี้ที่ผมเข้ามาถ่ายให้ดูนะครับ ก็เป็นสวนที่ เขา ปล่อยเช่าให้กรีดนะครับ โดยปล่อยเช่าให้ เดือนละ 15,000 ครับ ก็ปีหนึ่งอาจจะแวะมาดูแค่ ครั้งหนึ่งหรือแค่2ครั้งต่อปีเท่านั้นครับ ก็ เขา อาจจะมีงานเยอะหรือไม่ค่อยมีเวลาครับ ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการที่ว่าเราปล่อย ให้คนที่เช่ากรีดนะครับ กรีดตามใจชอบครับ ผลที่ได้นะครับ ดูหน้ายางนะครับ เข้าแก่นแล้วก็ใน1ต้นนะครับ มีการเปิดกรีดนะครับ หลายหน้าซ้อนกันเลยครับ นี่ครับ ไหลลงมานี่แล้วก็ด้านนี้พอไม่ไหลก็ปิดนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า หน้ายางนี่เสียหายไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เปิดด้านนี้ก็มีการเข้าแก่นแล้วก็ พอไม่ไหลก็ย้าย มาอีกด้านหนึ่งของต้นนะครับ ก็คือหน้าที่เปิดก็ไม่มีการชัก เส้นหน้าเส้นหลังครับ ก็นึกอยากจะ กรีด หรือดึงมีดมาทางไหนก็กรีดมาเลยนะครับ จะเห็นว่าต้นยางเนี่ย เสียหายไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ ตอนแรกเขา กรีดตรงบริเวณนี้ครับ พอ ไม่ไหลก็ ย้ายเห็นไหมครับ ย้ายมาด้านนี้ครับ พอด้านนี้กรีดไปสักพักไม่ไหลก็ นี่ครับ ก็ย้ายมา ด้านนี้ต่อครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า ยางเนี่ย มีการแตกแล้วก็แห้งครับ ซึ่งส่วนเนี้ยเท่าที่ผมสังเกตและถามคือมีการทาหน้ายางเพื่อเร่งน้ำยางด้วยครับ ผมก็เลย อยากจะ ทำคลิปนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับ ชาว เจ้าของสวนยางคือที่ จ้างกรีดหรือว่า ปล่อยพื้นที่เช่าให้คนอื่นเข้ามากรีดนะครับ ผม อยากให้ประเมินสักนิดนะครับว่ารายได้ที่เราได้มาต่อเดือนเดือนละ 15,000 ครับ มันคุ้มกับ หน้ายางที่เราสูญเสียไปไหมครับ ก็คือกรีดแค่ 1-2 ปีก็อาจจะไม่เหลือหน้ายางให้เรากรีดแล้วนะครับ ดูอย่างต้นนี้ครับเห็นไหมครับ เปิด เปิดก็คือเห็นไหมครับด้านนี้ ไม่ไหล แล้วก็ ย้ายมาด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละ หน้าที่เปิดเนี่ยกรีดค่อนข้างที่จะเข้าเนื้อไม้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เข้าเนื้อไม้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ผมบอกว่าคนกรีดนี่กรีดไม่เป็น แล้วก็ไม่มีความชำนาญนะครับ เห็นไหมครับ กรีดหน้ายางค่อนเสียหายค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ แบบนี้กรีดไปอีก 2-3 ปีก็อาจจะต้องโค่นต้นยางทิ้งแล้วนะครับ ก็ อยากให้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าต้นยางที่เราอุตส่าห์ดูแลปลูกดูแลใส่ปุ๋ยมามันใช้เวลานานนะครับ มันใช้เวลา7 ถึง 8 ปีเลยนะครับกว่าที่ว่าต้นยางเราเนี่ยจะสามารถกรีดเอา น้ำยางออกไปขาย เพื่อทำเงินให้กับเราได้นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างจะนานเลยนะครับ แล้วก็ ใช้เงินลงทุนไปฝ่าจะได้คืนมาเราต้องรอถึง 7-8 ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปเนี้ยผมก็ ทำมาอยาก ให้เจ้าของสวนยางได้เข้ามาดูนะครับ ไหนๆเราก็อุตส่าห์ดูแลมาตั้ง 7-8 ปีแล้วนะครับ ในช่วงที่เราปล่อยเช่ากรีดหรือ จ้างคนกรีดเนี่ย ผมอยากให้ดูแลเหมือนช่วงที่ เราปลูกใหม่ๆ ช่วงที่ว่ามันยังกรีดไม่ได้นะครับ ดูแลมันอย่างใกล้ชิดเราอาจจะเข้ามาดูทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์หรือเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะได้ดูความเคลื่อนไหวว่าการกรีดคนที่เราจ้างมาหรือคนที่เราปล่อยเช่าให้กรีดเนี่ยเขากรีดดีไหมเขากรีดเป็นไหม ไม่งั้นต้นยางก็จะเป็นเหมือนที่ผม เนี่ยครับถ่ายวิดีโอให้ดูครับ มันเสียหายค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราสูญเสียไปก็คือช่วงที่เราปลูก 7-8 ปีฝ่าที่จะกรีดเอาน้ำยางได้ แบบนี้ถ้าปล่อยให้กรีดแบบนี้แค่ประมาณ 3-4 ปีผมว่าต้นยางต้นนี้อาจจะต้องโค่นแล้วนะครับ เพราะว่า อย่างนี้ก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยครับ เสียหายไปเกือบจะรอบต้นแล้วนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ นะครับ ที่ จะเป็น ข้อเตือนใจ หรือว่า เป็นประโยชน์กับ เจ้าของสวนนะครับ ที่ได้เข้ามาดู จะได้เห็นความสำคัญครับ ในการดูแลสวนยางอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ เห็นชัดเลยนะครับ ต้นยางกรีดไม่เป็นหน้าเลยนะครับ ค่อนข้างจะเละมากเลยครับ นี่ครับ เปิดหน้าไปตามใจเลยครับ นี่ครับ ก็ผมเห็นแล้วผมรู้สึก สงสารต้นยางเลยนะครับ นี่ก็อีกต้นนะครับ เป็นค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ก็ ผมหวังว่าคลิปนี้ที่ผมทำออกมาเพื่อถ่ายทอด ให้คน ที่ทำสวนยางหรือ ที่เป็นเจ้าของสวนยางได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ กับคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณที่ เสียสละเวลามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมอาจคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ